สวัสดีครับผมทอมมี่ทุยอะไรวะ เป็นอะไรไหมครับผมเห็นไฟดับสองสามดวงผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนน่ะ ใช่ใช่ใช่ไฟดับ เยี่ยมเลยผมได้อ่านเอกสารประวัติศาสตร์เพิ่มเติมแล้วคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าเกิดอะไรขึ้นหลังปีสองพันยี่สิบอะ โควิดไง <laughs> โควิดไงสองพันยี่สิบอะ ไอ้ที่จริงเออคุณต้องเชื่อแน่ๆเพราะว่าคุณผ่านมันมาได้ไง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหรอก หลังจากการระบาดใหญ่ทุกชาติมารวมกันและบรรลุสันติภาพโลกจากนั้นพวกเขาก็แก้ปัญหาความหิวโหยของโลกได้เหลือแค่ปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยแหละ และเทคโนโลยีควอนตัมได้สร้างอุปกรณ์สื่อสารของมนุษย์เป็นครั้งแรกแต่พวกเขาไม่ต้องการมันด้วยซ้ำเพราะตอนนี้ทุกคนขับเฮลิคอปเตอร์แล้วสนุกกว่าอีกฮ่าฮะอะไรวะ มันบอกตรงนี้ว่าวิศวกรชื่อดังดิมเลฮิวเดนทูธเอาชนะการเจราจรทุยการจราจรได้ด้วยการให้ผู้บริโภคทั่วไปสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์พลังงานฟิวชั่นได้ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขากำลังเริ่มที่จะย้อนกลับกระบวนการแก่ลงแต่นั้นมันเป็นเพียงเชิงอรรถเท่านั้นอยู่ที่ด้านล่างของกระดาษน่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่คุณก็รู้เรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหม ไงก็ตามเออคุณครับผมรู้ความลับของคุณแล้ว คุณรู้ได้ไงมึงอย่ามามั่ว ในเอกสารบอกว่ามีเอ่อผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเฮลิคอปเตอร์คิดว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายคนนั้นไหมที่ถูกใบพัดเฮลิคอปเตอร์น่ะ ผมตายที่บ้าน โอ้เออผมลืมรายละเอียดนั้นไปแล้วอ่ะเออยกโทษให้ผมด้วยนะใช่แล้วผมไม่คิดว่าเฮลิคอปเตอร์จะอยู่ในบ้านได้นะ <laughs> ไว้ผมจะอัปเดตให้คุณเออเมื่อผมมีอะไรต้องพูดอีกนะแล้วเจอกัน เออมีอีกอย่างครับเออผมตรวจพบปริมาณกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นบนชั้นนั้นนะ คุณอาจจะต้องรัดหมวกให้แน่นแล้วก็หักนิ้วนะเตรียมตัว ดูแลตัวเองด้วยล่ะ มากูหักแล้วมาเตรียมตัวเลย เฮ้ยทำไมกระตุกอ่ะ ไปชั้นเท่าไหร่ละ สามห้าศูนย์โอเคสามห้าศูนย์ ผมจะเปิดประตูให้แล้วนะจัดไป หืม ทำไมลานโล่งอย่างเงี้ยล่ะ เหมือนจะมีประเด็นเฮ้ยช็อกโกแลต ไปกินช็อกโกแลตก่อน เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะเครื่องเครื่องฟอกอากาศ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เข้าไปดีกว่าคนไม่เข้าไม่เข้าดีกว่าปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปกวนเขาเลยเขาทำงานอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวในกรงด้วยโอ้โหมีนกอีกที่ผ่าน โอ้ย เข้า สวัสดีพี่สวัสดีครับมองผมอยู่เปล่าเมื่อกี้ ผมเห็นพี่แงนมอง กูกู เดี๋ยวเดี๋ยว โทษทีที่รบกวนพี่แต่ผมต้องเข้าไป ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เฮ้ยมีช็อกโกแลตโอเคเก็บช็อกโกแลตก่อนเฮ้ย เสียงอะไร อย่ามึง ไอห้องนี้ห้องนี้เอาช็อกโกแลต โอเคเก็บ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  เฮ้ย เสียงเสียง ชิบหายแล้วโดนขังเวท เอ้ย ตัวนี้แล้ว ชอบชอบชอบ ตาย โอ้ยตายตายตาย เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วอย่าโยน ค่อยโยนค่อยโยน ระเบิดไปโก้คัน โอเค ไม่น่าโลภเลย อันนี้ขึ้นได้ เปิดยังเปิดยังทางเปิดยัง ทางไม่เปิดอ่ะ ออกไงวะ นี่คืออะไรอ่ะ ทางไม่เปิดแล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย เวทแม่งแอบแม่งแอบหลอกดาวหลอกกูตกใจ แกโดนข้างหัว มา มา เออ ดังโยน ออกมาเลยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ค่อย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 โยนค่อยโยนค่อยโยน โยนนี่ไงโยน ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว เหลือตัวนึง เข้ามาเข้ามา เยอะ เยอะ หมดยัง ยังอีกเหรอ อยู่ไหนอีกพวกมึง ออกมาไอ้เวเหลือสิบแล้ว หมดแล้วนะเริ่มหมดแล้วนะ โอ้ย เลือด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  โอเค โดนดักกระทืบโอ้ยเลือดเทียบเลย เยี่ยม โอ้ย ให้เต็มก่อนให้เต็มก่อน อ้าวนี่ไงตรงนี้นี่หว่าไอ้ตรงที่มันรูปภาพอะใช่ปะ ต้องหาของมาวางเหรอ รูปเมื่อกี้รูปรูปแรกรูปอะไรที่จะเจออะ ทีวีปะ นี่ไงทีวีโอเค แต่ว่าฝั่งไหนวะ ตรงนี้ไหม วางไปก่อนโอเคเดี๋ยวค่อยสลับ ไปหารูปที่สอง รูปที่สองอยู่ไหนเอ่ย ห้องนี้ห้องนี้เข้าไปแล้ว ต้องเข้าทุกห้องแน่เลยวะ ห้องนี้มีปะ มีรูปไหมครับห้องนี้ ไม่มีนะอาจจะต้องเข้าห้องนก ห้องนกมีปะดูไกลๆได้ไหม ไม่มีห้องนกไม่มีโอเคพอละเดี๋ยวเข้าเฮ้ยเดี๋ยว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  อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง โดดหลบครับโดดหลบครับเป็นไงเทพ ห้องเลือดเลือด นี่ไง ทีวีทางซ้ายถูกแล้วโอเค โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  รูปอื่นไม่มีเหรอ มีแค่นี้เหรอ มันให้วางเอ้ยไปใช้หมดไปใช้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  มันให้วางตรงน้ำ ผีอย่าขวางทาง เข้า นี่ไง อะไรอะ รูปกรงเหรอ กรงโอเคกรงทางขวาสุด เฮ้ย เสียง ไปกรงไป โอ้โหแม่งพอดีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นหุ่นหุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกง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  ได้กงแล้วได้กงแล้ว ได้กงแล้วได้กง ไหนวะ โอเคทางนี้ทางนี้ กงทางขวานะโอเคกงทางขวา ปึ๊บ เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน โอ้ย ดีนะมีเลือดให้เติมอ่ะ โอเคลูกสุดท้ายเว้ยไป ทุกคน อยู่ไหนครับ เฮ้ยไอ้เวเลยอะไรเนี่ย เข้าแล้ว เดี๋ยวเก็บเลือดก่อน โอ้ยกูไม่เอากูไม่ได้สั่งของกูไม่ได้สั่งของเวนออกไปเลย ไม่มีแล้วอะ ไหนวะ ข้างบนเหรอ ข้างบนขึ้นได้ปะ ข้างบนขึ้นได้นี่ไง ชั้นบนอีก อีกรูปนึงอยู่ไหน นี่ไปได้ ไอ้รูปกรงทางขวาโอเครู้แล้วรู้แล้ว อีกรูปนึงไปไหนวะ มีรูปอีกวะ ไหนอะ ไม่มีแล้วอะ ตรงนี้เหรอ โอ้โหคิดระเบิดเพียบเลย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีอะ รูปรูปอยู่ไหนครับอีกรูปนึงไปเวน ไปเลยไปไกลเลยอืมเดี๋ยวปาแม่งระเบิดปาแม่งเลยมันนี่ดิมันนี่ดิ ไหน ไม่ระเบิดด้วยไม่ระเบิดด้วย ว่าเออ ไม่ระเบิดหรอ เวนไปไกลเลย ตายไหมตายยังเออ พี่ผมจะผ่าน ปาหัวแม่งมาดิมาดิมากูไม่โกงหรอกกูไม่โกงหรอกกูไม่โกงแล้ว เดี๋ยวเก็บเลือดก่อนเลือดมีปะ เลือดไม่มี ชิบหาย หรือกุญแจ ไปหาที่ไหนวะเนี่ย นี่ห้องอะไรอะ ห้องนอน โอ้ห้องมันเยอะชิบหายเลยนี่ไง อะไรวะ แจกันเหรอโอเคหยิบไปด้วย แจกันหาแจกัน ไปก่อนหาแจกันเราหาเลือดก่อนเฮ้ยพี่ตกใจ แจกันอยู่ไหนวะ ไปเวรเลยมึงเข้ามาโผล่เลยตกใจ หมดแล้วเลือดหมดเลือดหมดแล้วเลือดหมดแล้ว แจกันแจกัน แต่นี้ไม่มีเหรอ ไม่มีปะ เนี่ยเจอแล้วเย้ ไปเลยวู้ฮู้ได้จากกันแล้วโว้ย เฮ้ยอะไรมึง พี่ผมไม่เอาผมได้ของแล้วพี่ผมได้แล้ว เออผมได้ของแล้วไม่เป็นไรพี่ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เปิดแล้วข้างบนเปิดแล้ว ขอบคุณที่หวังดีครับพี่ ไม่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 เอาแล้วพี่ไม่เอาของแล้วไม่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  ไม่เอาไม่เอาไงไม่เอาไงไป เขาอยากช่วยเขาอยากช่วย ว้าย อย่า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 ทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้ทางนู้นทางนู้น โอเคทางนี้ทางนี้ ลูกกงลูกกงทางนี้ปะ เอาทางนี้นี่ลูกกงนี่ทางนี้โอเค เอาเลือกก่อนเลยเก็บเลือกก่อนเลย โอเค นี่กุญแจ เยี่ยม ผิวนั่นต้องอยู่ในห้องล็อกข้างบนแน่ๆเลย บนไหน อย่า เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมฮะเอาใช่ไหมฮะ ไป ไปกุญแจกุญแจกุญแจไขไหนกุญแจไขไหน วิ่งก่อนวิ่งก่อน เรียกกุญแจก่อน ไหนวะ ทางนี้ไม่ได้ตัน ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ทางไหนวะ หลงแล้ว อันนี้ไงโอ้เดินเลยเวไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ ไม่นะคุณบัลลินเหรอ โอ้โหมีมีตัวเนี่ยรวมรวมเราสับประสาทมีมือด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปไหนเนี่ย ไหน ไปไหนวะทางนี้เหรอ โอ้ยเดี๋ยวจะจับกูแล้วปล่อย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  เวน มีทั้งปลาโลมาเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจะปิวแล้วอย่า เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าอย่าอย่าแดกกูอย่าแดกกู เดี๋ยวไปแล้วจะปิวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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  ไหนวะ มัวแล้วมัวแล้ว มันไล่มาแล้ว ไล่มือมือมือ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไงเดี๋ยวแล้วไปไปไปเข้าเข้าเข้าโอ้ย อี พี ไม่ อี พี นี้ไม่ทำให้คนสติแตก ต่ออีกชั้นหนึ่ง อี พี ละสองชั้นแล้วกันนะ เท่าไหร่แล้ววะ โอเคสามแปดหนึ่ง กำลังเข้าสู่สมอ เปิดดิ ผมจะเปิดประตูให้แล้วนะ เออมึงรออะไรล่ะ เลือดวางก่อนเลย มีปัญมีประเด็นแน่ ด่านนี้มีอะไรรอกูอยู่นะ เออ ง่ายไปปะโอ้ง่ายไปเปล่า ง่ายไปหรือเปล่า กูไม่ไว้ใจ ตั้งแต่ด่านนั้นแหละตั้งแต่ด่านที่ลงไปเจอไอ้นั่นแล้วปลาตัวทากแล้ว มันง่ายไปอ่ะมึงจะเต้นทำไมมึงอย่าเต้น มึงมันไม่ง่าย ว่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะพี่อย่านะ เฮ้ยแมงขวางแมงขวางรถรถเก็บเก็บโอเค รับแน่รับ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 ได้กูรับได้กูรับเอ้ยล่วงล่วง ไม่น่ารีบดีใจเลย เคลียร์ใหม่ ตามไปเออโอเคไปไปแล้วไปแล้วเยี่ย ไป ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ พูดอีกแล้วนะไม่ยากพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วนะ เออ อะไรวะเนี่ย บอกแล้วว่าอย่าพูดไว้ไม่ยาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานกระจกของเรานะครับผมหายมันรอมันรอเล่นแล้ว ผม ใช่แล้วเราทำแก้วแวววาวทั้งหมดนี้เองที่บ้านเลยแต่เชื่อเถอะมันแข็งแรงและก็ปลอดภัยกว่ามาก ขึ้นนี่เหรอ ขึ้นไม่ได้อะขึ้นไงวะ อ๋อนี่ไต่นี่เหรอ ก็ปีนขึ้นยังไงอะ ตรงนี้เหรออ๋อนี่ตรงนี้ปีนได้โอเคเอ้ยช็อตช็อต โอเคขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่โอเคขึ้นนี่ ระวังช็อตระวังช็อตขึ้นไปขึ้น ขึ้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาขึ้นนี่ขึ้นนี่ก่อน โอเคได้ละได้ละ จะตกนะมึง คิดเดี๋ยวเกม แล้วไงอ่ะไปไงวะ ต้องเข้าไปเปิดสวิตช์แน่เลย ต้องหาไม้โยนเดี๋ยวเราหาของโยนเฮ้ยอันนี้ขึ้นได้ปะ อันนี้ขึ้นได้ นี่ต้องหาต้องกุญแจ ต้องเปิดสวิตช์อ่ะ อันนี้นี่มีกล่องไง เฮ้ยกูเกือบลงกูลืมไปมันมีอยู่ไอ้มีหุ่นอยู่ เอาอะไรโยนได้วะอันนี้โยนได้ปะอันนี้โยนได้ ปึ๊บโยนย้อยไป ไม่โดนวะเดี๋ยวขึ้นไปโยนห้องใกล้ๆดีกว่า ไงนะ ไปวะ ขึ้นไปโยนบนนี้เหรอ ไม่ได้ ทำไงวะ เข้าไป อ่าได้แล้วนี่ไง เฮ้ยเปิดแล้วย่า easy คุยแล้วนะคุยแล้วนะคุยแล้วนะ เฮ้ยเลือดเก็บเลือดก่อน เออ อะไรวะต้องไปทางนี้เหรอ เดี๋ยวจะพังกระจกก่อนพังกระจกก่อน อืม โอเคไปลุย ไปไปไป อ่า ไม่ยากไม่ยาก ไปไปเฮ้ยมันต้องเอาไม้มาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ล่วงล่วง เราต้องเอาไม้ไม้ไม้ติดไปด้วยโอเคเอาไม้เอาไม้เอาไม้ มีหลายกระจกนึกว่ามีกระจกเดียว กลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวต้องเตรียมเสบียงไปเยอะเลย เตรียมเสบียงไปเยอะ มีกี่อันเอาไว้หมด ไป ของมีให้ใช้ก็ใช้ไป ใส่ไป เยอะแจ โอเคเอ้ยนั่นฟิวนะไงเดี๋ยวต้องลงแจก่อน โอเคนะ ก็เปิดนะ โอเคไป เดี๋ยวพร้อม อ่าโยนปึ๊บอ่า ไป เฮ้ยว่าแล้วอย่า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  โยนปุ๊บรอรับรอรับ ไม่ทัน พลาดพลาด นี่พาไปโอเคได้กุญแจแล้ว ยูฮู เปิดนะ มีเลือดให้เก็บไหม ขอเลือดเต็มๆไว้เอ้ยกุญแจเอ้ย ฟิวไม่ใช่กุญแจฟิวพูดผิด ห้องอะไรอะ ข้างล่างคืออะไร ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งความตายนะทุกคนระวัง ช็อกโกแลตเก็บเก็บโอเค ไม่มีอะไรมั้งตรงนี้น่าจะเป็นที่ลับให้เก็บของโอเคไป โอเคฟิวเก็บนะอย่า มึงอีกแล้วกูจะเก็บแล้วคุณครับเจอฟิวหรือยังครับ เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นไงโอ้ดีเลยงั้นรีบไปที่ลิฟต์แล้วเข้าผมเพิ่งเห็นฟ้าผ่าสามครั้งน่ะข้างนอกที่นั่นมันสั่นไปหมดเลยผมคิดว่ามันแปลกๆนะ ฮะฮะฮะอะไรเหรอ เฮ้ย อะไรวะ โดนทุบ <laughs> พวกโดนทุบแน่เลย โอเคเก็บเยี่ย ได้ละ ไปเยี่ยมเฮ้ย กูโดนแน่เลยไฟมันดับเห็นป่ะทุกคนเมื่อกี้ อย่านะมึง หายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงอะไร อย่านะมึงอย่านะมึงเก็บเฮ้ยเก็บเลือดกันเก็บเลือดกันโอเคเก็บเลือด เลือดก็มืด ทางนี้เหรอ นี่ปะไอ้ น้อง หืม น้องแดกไอหุ่นว่ะ เก่งมากลูกน่ารักมาก เกลี้ยงเลย เฮ้ยอะไรอะไรตายไม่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 ตาย น้องแดกไอหุ่นว่ะทุกคน โคตรดีเลย น้องช่วยเรา ไปน้องพาน้องไปทุกชั้นเลย ออกไงวะ ต้องพังแน่เลย ไปพังกระจก เฮ้ยกดผิดกับปลาโดนน้อง อืม ไป ไปน้องไปขึ้นลิฟต์กันเร็ว ทางไหนวะนี่เหรอ โอเคกระโดดปุ๊บปุ๊บอ่า ไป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  ไปเร็วไปเร็วโอ้โหมามาตามมาตามมา น้องกุ้งนะน้องกุ้ง ไปเร็ว ไปเข้ามา โอเค น้องไม่มา แต่น้องแดกไอหุ่นให้เรานะ เอาไว้ไม่เรื่องแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ